ต่อไปผมจะพูดถึงการวาดพาราโบลาเบื้องต้นนะ ถ้าคุณต้องการรายละเอียด ทำไว้แล้วในเว็บไซต์ คุณไปเปิดดูได้เลย อันนั้นเป็นรายละเอียด คุณต้องการ latus rectum directrix ทั้งหลายแหละ แต่ในเรื่องหัวข้อนี้ผมจะวาดคร่าวๆเพื่อนำไปใช้เฉยๆ ไม่ได้เอารายละเอียดขนาดนั้น โอเค รูปแบบจริงๆ แล้วมันจะมีอยู่ 2 รูปแบบแค่นั้นเองสำหรับฟังก์ชันพาราโบลาเบื้องต้น คือ หน้าตาในรูปแรกเลยนะ ที่คุณเจอตั้งแต่ตอนม.ต้นแล้วเนี่ย y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ผมให้ a b c เป็นค่าคงที่ใดๆ นี่คือแบบที่ 1 กับแบบที่ 2 คุณแค่สลับ x กับ y ถ้าคุณเข้าใจแบบที่ 1 ได้ทั้งหมด แบบที่ 2 คุณแค่ทำสลับกันนิดเดียว แบบที่ 2 จะเป็นแค่ x เดียวเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ay กำลังสองบวก by บวก c เท่ากับ 0 เหมือนกัน แค่นี้เอง นี่คือ 2 ลักษณะที่ผมจะวาดกราฟมัน โอเค ฉะนั้นในบทนี้ผมขอเริ่มจากแบบที่ 1 ก่อนนะ นี่แบบที่ 1 ถามว่าแบบที่ 1 เนี่ย คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c แค่นี้ หน้าตานะจะเป็นว่า คุณต้องเข้าใจรูปแบบพื้นฐานก่อน ไอ้ตัวเนี้ย เก็บไว้ก่อน ดูรูปพาราโบลาพื้นฐานก่อน y เท่ากับ ax กำลังสองนี่มันเริ่มจากสิ่งนี้ เริ่มจากสิ่งเล็กๆเนี่ย ดู มันจะเกิด 2 ประเด็น ถ้าผมบอกว่า a มากกว่า 0 รูปนี้นะ y เท่ากับ ax กำลังสองนะ สิ่งที่เกิดรูปนะจะเป็นพาราโบลาหงาย แค่นั้นเอง แต่ถ้า a น้อยกว่า 0 ขึ้นมาเมื่อไหร่พาราโบลาเป็นไง คว่ำ หน้าตามันผมยกตัวอย่าง y เท่ากับ x กำลังสองนี่ ผมยกตัวอย่างมา หน้าตากราฟเป็นอย่างนี้เลยฟึบ ฟึบ แค่นี้ นี่คือแกน x อันนี้คือแกน y ต่อไป พาราโบลาคว่ำนี่หน้าตาเหมือนกันเดิมเลยนี่ x y ยังไง นี่พาราโบลาคว่ำ แค่นี้เองลักษณะตัวนี้เท่ากันนะ นี่คือสิ่งที่บอก พาราโบลาหงายกับ คว่ำ แล้วทีนี้ให้คุณมาดูตัว A หน่อยผมนับจาก1นะ มันมีสิ่งที่เปรียบเทียบระหว่างพาราโบลา2ตัวอีกว่าเฮ้ยอะไรแม่งกว้างกว่ากันวะ ดู ผมจะมีนะให้นะ y 1นะเดี๋ยวให้คุณลองนั่งพิจารณาดู y 1คือ x กำลัง2ธรรมดาเนี่ยแหละ y 2นะเท่ากับ 2x กำลัง2 y 3นะเท่ากับ1ส่วน2 x กำลัง2ผมจะวาดในแกนเดียวกัน จะมีรูปนี้ และให้คุณเปรียบเทียบว่าอะไรคืออะไร นี่แกน y นี่แกน x อันนี้ผมบอก รูปแรกนะให้คุณดูนะแล้วรูปที่2มันจะกว้างขึ้นมาหน่อย แล้วรูปที่3พยายามวาดให้มันศูนย์ๆหน่อยนะ อย่าไปงงนะเว้ย ผมแยกก่อน นี่คือรูปที่1เดี๋ยวผมทำกลมๆไว้นี่คือรูปที่2ผมทำกากบาทไว้นี่คือรูปที่3แต่ไม่รู้ว่า ไอ้3รูปเนี้ยอะไรคือ y 1 y 2 y 3ดู ให้คุณลองนั่งซูมมาแล้วพิจารณาก่อนนะเฮ้ย x กำลัง2อยู่ตัวไหนวะ3อันเนี้ยเนี่ยรูปแรก รูป2รูป3แล้วไอ้2ตัวนี้อยู่ไหนวะ หลังจากคุณพิจารณาเสร็จอาจจะเป็นหลายคนว่า ไอเนี่ย ไอในสุดเนี่ยต้องเป็นอะไร1ส่วน2 x กำลัง2หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง หลายคนมันคิดสลับกัน ให้คุณดูนะไอตัวจำไว้เลยกราฟที่แคบที่สุดเนี่ย จะมีค่าข้างหน้า x มาก x กำลัง2อันนี้ y 2กราฟที่เป็นลูกศรเนี่ย y 2แคบสุด ส่วนไอ y 1อ่ะอยู่ตรงกลางผมนับอิงจาก reference เลยนะจากตรงกลางเนี่ย y 1ส่วน y 3อ่ะคือตัวนี้ เราได้ข้อสรุปแล้วว่า สิ่งที่อยู่หน้า x มากๆเนี่ย จะแคบกว่า โอเคไหมจะแคบกว่าถ้ามันยิ่งเป็นเศษส่วนแบบนี้มันจะกว้างกว่า เดี๋ยวมาดูกันเพราะอะไรเดี๋ยวผมลบตรงนู้นแป๊บ
ต่อต่อ ตัวต่อไม่ได้สอนต่อ
ทีนี้ผมได้ข้อสรุปมาแล้วนะเครื่องหมายบวกลบไม่เกี่ยวนะเครื่องหมายบวกลบก็คือเป็นการระบุแค่ว่ามันหงายหรือคว่ำส่วนไอตัวเลขมากน้อยเนี่ยผมสรุปตรงนี้ว่าถ้า absolute a ผมนับจากเลขหนึ่งนะ absolute a ตัวเนี้ย มากกว่า1ผมเทียบกับผมบอกก่อน เทียบกับ y เท่ากับ x กำลังสองคือ อันนี้คือ a เท่ากับ1อ่ะหน้าตาปกติอ่ะ ให้ a เท่ากับ1ไปก่อนถ้า absolute a มากกว่า1นี้เกิดอะไรขึ้นกราฟจะแคบ แคบกว่า y เท่ากับ x กำลังสอง เหตุผลเพราะว่าตัวเลขมันเยอะ เดี๋ยวผมจะบอก กราฟถ้า absolute a น้อยกว่า 1 เนี่ย กราฟจะกว้างกว่า y เท่ากับ x กำลังสอง ให้กลับมาดูใหม่ ให้กลับมาดูตรงนี้หน่อย y เนี่ย x กำลังสองนะ 2x กำลังสองทำไมไอ้นี้มันถึงแคบกว่า คุณลองสมมุติเลขง่ายๆเลย ผมเอาสมมุติเลขหนึ่งเอาเลข 10 ก็ได้เลข 10 ถ้า x ทุกตัวนะเป็น 10 นะ เกิดอะไรขึ้น ถ้า x ทุกตัวเป็น 10 ดู ถ้าผมออกจากรูปนี้นะ ถ้า x เท่ากับ 10 เนี่ย ถามว่า y 1เท่าไหร่ ดู y 1 x เท่ากับ 10 y 1ก็ 100 y 2เท่าไหร่ y 2ปาเข้าไป 200 y 3เท่าไหร่ y 3มันถูกหารด้วย 2 มันก็เหลือเท่าไหร่ 50 จาก 3 ตัวนี้กลับไปดูกราฟเดิม ย้อนกลับไปดูกราฟเดิม ให้คุณดูรูปตรงนี้ฟับนี่ผมตัดตรงนี้เลย นี่คือ x เท่ากับ 10 นี่คือสิ่งที่ผมสมมุติขึ้น สังเกตว่าสิ่งที่ x เท่ากับ 10 เนี่ย อะไรที่มีค่า y มากที่สุด นั่นคือ y 2สังเกตว่าคุณไล่ไปจุดบนสุดตรงนี้นี่คือ y 2เพราะ y 2จะเป็น 200 y 1จะเป็น100 1จะเป็นครึ่งหนึ่งของ y 2ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นครึ่งหนึ่งของ y 1เห็นไหมนี่คือความหมาย สิ่งที่สังเกตและเข้าใจง่ายก็คือว่า ถ้าค่าตัว a เนี่ยยิ่งมากกว่า 1 เท่าไหร่เนี่ยกราฟมันแคบเพราะมันเร่งค่า y ให้โตไวขึ้นมาก ถ้ามันน้อยกว่า 1 เท่าไหร่มันเร่งค่า y ไหมไม่มัน drop ค่า y มากเหมือนกัน นี่คือประเด็นของความเข้าใจแค่นี้แหละเดี๋ยวผมลบกระดานไปทีนี้เมื่อกี้นะคุณรู้จักตัว a ไปแล้วว่า y เท่ากับตัวนี้เนี่ย y เท่ากับ ax กำลังสองตัว a แค่ตัวเดียวเนี่ยบอกอะไรเยอะเลยแค่ a มากกว่า0เป็นไงผมทบทวนนิดนึงก็คือกราฟหงาย a น้อยกว่า0กราฟคว่ำถ้า a มากกว่า1เยอะๆกราฟจะแคบ ถ้า a น้อยกว่า1เยอะๆกราฟจะกว้างนี่คือแค่ตัว a โอเค ทีนี้ผมจะเลื่อนแกนทางขนาน คือจาก y เนี่ยผมจะเลื่อนไปที่ y prime จาก x ตัวนี้ผมจะเลื่อนไปที่ x prime ถามว่า x prime กับ y prime ตัวนี้ผมเคยทำไปแล้วในเรื่องเลขาคณิตวิเคราะห์ ว่าการเลื่อนแกนทางขนานน่ะความหมายกับรายละเอียดคืออะไร ให้คุณไปดูเพิ่มเติมได้แต่ผมสรุปแค่ว่า y prime ถ้าคุณเลื่อนไปนะ เลื่อนแกนทางขนานไปที่ HK นี่คือจุดเกิดใหม่ของมัน HK โอเค y เนี่ยมันจะเลื่อนไปที่ y prime ซึ่ง y prime ของมันคือ y ลบ k x prime ของมันคือ x ลบ h โอเคนะ ผมสรุปเลยละกันว่า y เนี่ยผมเลื่อนไปที่ y prime แล้ว y prime ก็คือ y ลบ k เท่ากับ y ลบ k x เลื่อนไปที่ x prime ก็คือ x prime เท่ากับ x ลบ h โอเค ดูรูป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร รายละเอียดไปดูเพิ่มมานะ ผมสอนไปแล้วในเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์ ก็จะเป็นอะไร จากไอ้ตัวนี้ผมจะเป็นหน้าตาจะเป็น y prime เท่ากับ a x prime กำลังสองโอเคเนาะ x prime ตัวนี้หลายคนถ้าใครเรียนลึกไปอย่าบอกว่าเฮ้ยมันเป็น diff มันไม่เกี่ยวนะเว้ย ความหมาย prime ตัวนี้คนละตัวกัน y prime ก็คือ y ลบ k ตัวนี้เท่ากับอะไร a วงเล็บ x ลบ h กำลังสองผมสมมุติหน้าตานะว่าหน้าตากราฟเนี่ยตามปกติแล้วเนี่ย x y เนี่ยสมมุติพาราโบลาหน้าตาอย่างนี้แล้วคุณบอกว่าคุณเลื่อนไปที่ hk คุณบอกเลื่อนไปที่ hk จุดนี้ คุณต้องสร้างแกนใหม่ขึ้นมา นี่แกน x prime อันนี้แกน y prime สังเกตว่าคุณก็ยกรูปเนี้ยของคุณเนี่ยมาตั้งไว้ตรงนี้แค่นั้นเอง ยกรูปเนี้ยมาวางไว้ที่บนจุด HK บนแกนใหม่ นี่คือหลักการเลื่อนแกนทางขนาน โอเคนะ เพราะฉะนั้นผมสรุปนะ ว่าจากตัวเนี้ย y เท่ากับ ax กำลังสองเนี่ยผมเลื่อนมาเป็นอะไร y ลบ k เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h กำลังสองแล้วหลักการของมันนี่คือว่า สมการที่เขาให้มาเขาไม่ให้มาสมการสะดวกสบายแบบนี้สิ ผมเชื่ออีกว่าถ้าเป็นที่ห้องเรียนของคุณหรือปรมาจารย์ของคุณ จะมองเป็น y เท่ากับคุณแค่ย้าย k มาบวกฝั่งเนี้ย ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันต้องมาอยู่ฝั่งเดียวให้มันงงๆด้วย แต่หลักของมันก็คือว่ามันมองเป็นฟังก์ชันคำว่าฟังก์ชันคือเขาจะมองค่า y เพียงตัวเดียว และอีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไรก็ได้ ให้แม่งอยู่ตรงนั้นอะเป็นอะไรก็ได้เนี่ย ก็คือย้าย k มาบวก โอเคนะ อันนี้เป็นฟังก์ชันของ x ลักษณะหน้าตาที่โรงเรียนม.ต้นประมาณนั้น โอเค เมื่อคุณย้ายมาแล้ว ปัญหามันเกิดอยู่ตรงที่ว่าหน้าตาของคุณน่ะสมการมันเป็นอย่างนี้เลยนี่ คุณต้องไปจัดกำลังสองสมบูรณ์มัน เพื่อที่จะหาไอ้ตัว h กับ k ตัวนี้คืออะไร ดูหลักการจัดของผมนะ ผมจะจัดคร่าวๆง่ายๆ เพราะว่าเรียนมาถึงนี่แล้วนี่มหาลัยแล้วเนี่ย คุณไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้กำลังสองสมบูรณ์นั่นเอง y ผมดึง a ออกจาก 2 ตัวนี้ x กำลังสองบวก b หารด้วย a x บวก c ผมปิดวงเล็บไว้ที่นี่แล้วดึง a ออกไป โอเคนะ พอดึงออกมาเสร็จ จัดกำลังสองสมบูรณ์ดิ วงเล็บ a ผมเปิดวงเล็บใหญ่ไว้ หน้ากำลังสองบวก 2 หน้าหลัง หน้าก็คือ x หลังต้องเป็น b ส่วน 2a เพื่อทำให้มันตัดเท่าเดิม บวกหลังกำลังสองคือ b ส่วน 2a เนี่ย ทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ต้องลบหลังกำลังสองด้วย ส่วน 2a กำลัง2ปิดวงเล็บใหญ่บวก 4สิ่งที่ผมจะยุบผมต้องการยุบไอ้ตัวนี้ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ปั๊บ เป็นอะไร a วงเล็บอันนี้เป็นอะไร x บวก b ส่วน 2a เนี่ยทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วยผมกำลังสองกระจายเข้าไปนะ b กำลังสองส่วน 4a กำลังสองปิดวงเล็บใหญ่ บวก 4เท่ากับผมกระจาย a เข้าไปกระจาย a เข้าไป a วงเล็บ x บวกอะไร b ส่วน 2a ทั้งหมดกำลังสอง ลบ คุณเอา a คูณเข้ามาแล้วข้างล่างเป็น a กำลังสอง โอเค จะตัดไปตัวหนึ่งผมเขียนตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวบางคนงงเนี่ย 4a กำลังสอง a ข้างบนตัวนี้มันจะตัดตัวนี้ไปตัวหนึ่งเหลือ a กำลังหนึ่ง บวก c นี่คือ y ที่เหลือคุณก็เอาไอ้ก้อนนี้ไปไว้ฝั่งโน้น มันจะเป็นอะไร y บวกด้วย b กำลังสองส่วน 4a ลบ c เท่ากับ a วงเล็บ x บวก b ส่วน 2a เนี่ยทั้งหมดกำลังสอง หาคอรนอซะ y บวกด้วยอะไร b กำลังสองลบ 4ac อันนี้มันส่วนหนึ่งนะคุณก็เอา 4a คูณทั้งเศษและส่วน ส่วนด้วย 4a เท่ากับ a วงเล็บ x บวก b ส่วน 2a ทั้งหมดกำลังสอง โอเค ผมลบแป๊บหนึ่ง ต่อนะก็คือว่าจากที่คุณได้ตัวนี้มาผมได้มามัน y ด้วยนะผมดึงลบออกมาจากมัน y ลบ ผมขอสลับเลข 4ac ลบ b กำลังสองส่วน 4a เท่ากับ อะไร a วงเล็บ x บวก b ส่วน 2a เนี่ย กำลังสอง ผมเอามาเทียบสูตร y ลบ k เท่ากับ a อะไร x ลบ h กำลังสองเพราะฉะนั้นผมสรุปแล้วนะ ตัว h ของผมเท่ากับอันนี้มันเครื่องหมายต้องสลับกันนะ ลบ b ส่วน 2a ส่วนตัว k เท่ากับ ยกมาเลย 4ac ลบ b กำลังสองส่วน 4a ที่ผมพิสูจน์ให้ดูเนี่ยคุณจะข้ามไปก็ได้หรือดูงงๆไปงั้นน่ะแต่ทุกรายละเอียดมีหมดมันของม.ต้นชัดๆแล้ว เพื่อที่ผมต้องการให้สรุปสูตรตรงนี้ให้คุณจำสูตรตรงนี้ h คือลบ b ส่วน 2a k เท่ากับ 4ac ลบ b กำลังสองส่วน 4a บางคนคิดว่ามันยากไปหลักการให้ง่าย ดูนะเวลาผมทำให้มันง่ายกว่านี้ผมกำหนดให้ ฟังก์ชันของมันนี้ fx เนี่ยเท่ากับ y ถูกไหมเท่ากับอะไรไอ้สมการพาราโบลา ax กำลังสองบวก bx บวก c เพราะฉะนั้น h ตัวนี้คุณต้องจำ ลบ b ส่วน 2a ส่วนตัว k คุณแค่เอาค่า h ใส่เข้าไปในสมการนี้แล้วคุณจะได้ เช่นกันโดยที่ไม่ต้องจำสูตร จบนะ หมดละ